สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทางช่องทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งสินค้าภายในร้านนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์ยันมา EF 393P ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้าผานพรวนนะคะ มาวางมัดจำไว้เมื่อวานจัดส่งวันนี้นะคะลูกค้าอยู่ไม่ไกลนะคะอำเภอคลองขลุงนี่เองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าภายในร้านเรานะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองสภาพสวยเกรด A นะคะ โทรสอบถามนะคะ 094 602 2291 นะคะ ร้านชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สักพักหนึ่งรอรับได้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์รุ่นนี้นะคะ EF 393P 39 แรงม้านะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะดันดินหน้าผานพรวนนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าภายในร้านของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ